มุงเนาะพุาหมักพุชาร์ในพันธุ์ไทยเอิร์เบื้องนี้ก็มีได้ลหลายเลยเขียนนี่ตั้งปลูกเคียนหมักกระทันหรือว่าพุชาร์หมักน้อยหรือหมักใหญ่นะบร,รนนบริจอรถึงก็หมักใหญ่ดิเนขับบริจรถามราคาเนาะติดต่อเอาไปขาย แต่กระท่านเนี่ยนี่มึงข้างหน้าแล้วเขาเวทถามถามราคาเผื่อเอาไปขายอยู่แล้วแต่ว่ากลางโมงยันแมงไหมเขาจากนั้น <Okay. S 1> ยุ่งกันยุ่งกันมากระท่านเลยที่ข้างหน้าอี่จอดถามมึงเพิ่นขายถุงเท่าใดนี้เนี่ย หลายอีเลยอืกระทันโอ้หน่อยใหญ่ๆสบายดีแม่ค่ะสบายดีขายขายจังไหนอันนั้นน่ะถุงละร้อยค่ะถุงน้อยตัวไหนโลครึ่งค่ะถุงละร้อยมาถุงใหญ่เดีงใงใ่ายสาม้อยค่ะอืม แบบว่าเขาอยากฮับไปขายนี่นั้นได้อยู่10โลค่ะสามร้อยง่ายยัดีเนาะชิมได้ค่ะเขาเอิ้นนัเขาเอิ้นนย่งนมสดก็สามรสค่ะลูกเคสเดียจะเป็นนมสดค่ะคแดงจะเป็นสามรสค่ะชิมเลยเด้อชิมเลยค่ะเป็นยังค์ขึ้นจางมุ่งย่ังไงมันจังบ่ได้สิดธยาค่ะมาแล้งค่ะโอ้รรมชาติ คือนึกว่าญายุงกัดบ่ค่ะตำบาว่มีมุ่ก็คือแม่งเขาห้าก็ก้องในสิยายะคะ่ะตอนนีญาติไทยเนี่ยเนี่แค่บารีอันนี้อันนีู้่บ้านเนี่ยมันพนค่ะมันพนตะมนพน,พนอำเภอขามงจังหวัดกาลสินสาาโอ้ข่าวกาลสิน้วเนาะแค่กาลสินเอาถุงถุงเล็กเท่าไหร่นะถุงเล็กถุงละร้อยค่ะ ลูกลูกใหญ่กับลูกเล็กเกิดต้นเดียวกันค่ะชิมบอ๊อกคนเจ้าอยู่ประเทศลาวบอกวันนี้ทุทกนที่สามค่ะประเทศลาวอันที่สามเชือบเบี้ยวหวังจะได้แก้วแก้วแมวชิสุอันเลี้ใหญ่กว่าคันน้อยอันเชืบเบี้ยคนลาวหมักมาซื้อป่ะวันนี้นะค่ะที่สามค่ะคนสีน้องสูงใหญ่เลยคนคนไปเที่ยวคนหนุ่มคนไปเที่ยวค่ะ เอาเอาเอาลูกใหญ่ถุงหนึ Ch ่งซิมบค่ะลูกใหญ่สิเปิด้ิมิมของพี่เจ้าเจ้าเอาตัวไหน เจ้ถุงน้อยจาถุงน้อยจากโลโลหนึ่งบ่สองโลสองโลเครื่องใหญ่ใหญ่ใหญ่กมกา่ีนหัวเดียวบ่าาย่พุทรานมสดป่พุทานมสดชมพูย่ห้อนเนาะส่เงิน ไปปลาบจลอยระบาอยละบาด้อยละบาดอะไรนะยนงลอยละบาดวะมุ่งเลยทางลอยหนึ่งต้นเดียวกันับลูกน้อยได้ไหมร้อหนึ่งให้อีกลอยนึ่งต่ฮะปาไม่กระเนี้ยเป็นยัเข้าเข้าซีบอีกนิดตัวน้อยเข้าอยากซีบด้วยอขอกินก็ได้เอ้าแสบแสบแสบนะ เอาไปกินมสมยากอยากกินน่นตัวเรืองบอกินได้จากถุงุกนเลกันขถุงเจะให้ด้ได้จักถุงคะได้สถุดล้วสามสมาเ้มเค็มมือตัวเองือตัวน้อยได้หลายเออถุงน่อยเอะจริงได้หลายเปลีถุงน่อยมาจก เอาไปให้คนในห้องออฟฟิศเอาแม็กน้อยเอาไปให้คนในออฟฟิศจิมแมนเปลี่ยนเอาขอเปลี่ยนคือเขาคือลายคนเป็นถุงแบบหลายๆถุงนี่ขายลดราคาเดีกปะค่ะลดอีกค่ะบูมี่ยังบูโต้ยังบอขอขอเบอร์โทรติดต่อเรือมีลายมีอย่างปะไม่มีค่อยม่มีลายแม่ไม่ลายมีเด็จมีแต่เบอร์โทรบ่ขอเบอร์โทรเนี่ยเบอร์ยังไงราคาส่งอยู่ป้อน ราคาส่งจำนวนหลายสงนจหซือิ๊บหอกเขาื่อทงหนึ่งหกะสนะไรสิบอะไรบอกนี่กถูงเอาเป็นถุงใหญ่เรือจะเอ้ากำลังสิแกเอาเปียนเป็นถุงใหญ่เลยอ่ะสิบไปไ้หรื่ดอะหลุงแล้วเนาะเต็มอีกห้าชิพสาม3ทุงเลยเนาะองหุงเลยอ้าคือใจดีเนา มันจังอาันแลทุ้เลยจังรยมันจังเลยน่วยใหญ่นำโดยอาได้ยังเขาลูกแห่หรือลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็กกรไดลูกเล็กบัแมนึไปแราวอห้าสิบไม่ไหล่างกินเลยปยยังไงล่างเลยป่ยกดกดสะอาดไปเลยเอามาแล้วก็ล้างฟองกินได้แล้วก็หนาดีๆอยู่หนาอันนี้ห้าเอื่อยยังนี่ก็สี่อย่างก็สีอย่างอ๋อสม่พลค่ะเดียมารอบหนามาซื้อน้ำผึ้งอีกเด้อเพิ่นพานไปเพิ่นกามาดังมาซื้อค่ะเป็เรา

หลุดไหลนี่นเราแก่อย่างไปนะดูแถวนี่มีสนามบินใกล้กับสนามบินกินยนต์ก็ขึ้นเอาะถ่ายบทันป้าแล้วกขข็

อืมิดลยโอแปกแลกเ้อะ่เคยเห็นจะเถอะเราเคยเห็นนี่รถกระจอดเขาเป็นคนบ้นคนเราเคยเห็นเห็น<ม>เป็น<ม>ถนน<ม>ถน<ม>นเสร็จลักแน่นอนนี่เนาะนไปหาอยี่มนเต็มเลตอ,อไป

อุดรธานีา<บ>งวงเวียนญ่งเกืนนอเออือเปไปอ,นะอีกนะวงเวียนอย่างนี้เขวงเวียนน้ำพึ้น้ำพุุประจักษ์อุดรงามเนอะเขาเห็นน้ำผึ้งกันวงเวียนตว้วเห็นน้ำพุเนี่ยเท่าน้ำขั้วเลย บงเดียอีกแล้วไปซื้อเลยเอนออดอนี่อันดับหนึ่งเลยบ่าจาังเนาะไอภาคอีสานบอเอนมากินข่าว 来接。<La S 2> <cor>